หนูญดานะคะ แนะนำตัวให้รู้จักเผื่อพี่ๆหลาย ๆ ท่านยังไม่รู้จักค่ะ หนูก็เป็นเป็นนักแสดงคนหนึ่งค่ะ ที่เริ่มต้นเข้าวงการมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบสาม ปีค่ะ แล้วก็ยังไม่มีใครรู้จักชื่อหนูเลยค่ะ วันนั้นจนผ่านมา แปดถึงเก้า ปีค่ะ หนูได้แจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่องร่างทรงค่ะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำร่วมกันกับประเทศเกาหลีค่ะ แล้วก็ได้เข้าฉายที่ประเทศเกาหลีประเทศแรก แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ เพราะว่าทำรายได้ให้กับเอ่อประเทศเกาหลีอะค่ะที่ฉายไป เจ็ด วัน สองร้อย กว่าล้านบาท จนเข้ามาในประเทศไทยอะค่ะก็เป็นช่วงที่เพิ่งเปิดอนุญาตให้คนไทยสามารถเข้าไปชมภาพยนตร์ในโรงหนังได้หลังจากที่เป็นช่วงโควิดนะคะก็ทำรายได้ให้คนไทยไปร้อยกว่าล้านบาทค่ะ หนูก็รู้สึกว่ามัน Amazing มากค่ะ แล้วก็ชื่นชมแล้วก็ภูมิใจกับฝีมือคนไทย จริงๆ แล้วหนูเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ เป็นแค่องค์ประกอบเล็กๆ นักแสดงคนหนึ่งที่ที่อยู่ในส่วนหนึ่งของหนังหรือภาพยนตร์เรื่องนี้อะค่ะ จนมาเรื่องล่าสุดเอ่อสืบสันดานซีรีส์ของคนไทยที่ถูก on air ใน Netflix แล้วก็เพิ่งขึ้นแท่นชาร์ตอันดับหนึ่งของโลกไปใน Netflix อะค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ตระหนักเห็น แล้วก็ได้ได้เล็งเห็นว่าคนไทยของเรามีคุณค่า แล้วก็มีความสามารถมากๆ ฝีมือคนไทยเราไปสู่ระดับสากล แล้วก็เป็นที่ยอมรับในวงกว้างแล้วนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ด้วยค่ะ